แผนการออมเงินระดับมรดก สำหรับคนที่ต้องการวางแผนชีวิตอย่างมีชั้นเชิงนะครับ เพราะเงินของคุณเนี่ยไม่ควรนอนเอาไว้เฉยๆควรทำงานแทนคุณไปตลอดชีวิต และสามารถที่จะส่งต่อเป็นมรดกได้ด้วย วันนี้ผมมาเชิญชวนนะครับ ท่านที่มีศักยภาพเพียงพอนะครับ ใช้เงินเก็บเพียงแค่ 10 ล้านบาทนะครับ เพื่อสร้างกองทุนมรดก 15 ล้านบาท โดย 10 ล้านบาทเนี่ยท่านสามารถที่จะแบ่งจ่ายได้ 5 ครั้งหรือว่า 5 ปี พร้อมกับรับ ผลตอบแทนกองมรดกนี้นะครับ ปีละ 1.5 แสนหรือ 1% ของเปอร์เซ็นต์ของกองทุนมรดก 15 ล้านของคุณ ผลตอบแทน 1.5 แสนนี่รับตั้งแต่ปีแรกที่คุณเริ่มทำนะครับ ไปจนตลอดชีวิตจนถึงอายุ 99 เลย ในกองทุน 10 ล้านเนี่ยนะครับ คุณเลือกออมได้นะครับว่าจะแบ่งจ่าย 5 ปี 10 ปี หรือ 20 ปี ระหว่างทางรับเงินก้อน เกิดเหตุไม่คาดฝันยังส่งไม่ทันจะครบ จากไปก่อน ทายาทของคุณรับเงินกองมรดก 15 ล้านทันที กองทุนมรดก 15 ล้านนี้ปลอดภาษีนะครับ ทุนชีวิต 15 ล้านส่งต่อถึงลูกหลานได้ทันที และพิเศษนะครับสำหรับใครที่ออมภายในวันที่ 20 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ ที่ออมขั้นต่ำ 2 ล้านบาทเพื่อสร้างกองทุนมรดก 15 ล้านนี้นะครับ ได้รับบัตรคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ที่จะมาจัดคอนเสิร์ตในเมืองไทยช่วงวันที่ 24 ถึง 25 ตุลาคมนี้นะครับ และถ้าใครเลือกการออมแบบแบ่งจ่าย 20 งวด และทำทันนะครับ ภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ FWD ยกเว้นเบี้ยปีสุดท้ายให้เหลือเพียงแค่ 19 งวด ออมปีละ 2 ล้าน คุณก็ประหยัดไป 2 ล้านเลยนะครับ ออมปีละ 2 ล้านได้ส่วนลด 2 ล้าน ทุนมรดกนี้นะครับ ระหว่างทางจะมีเงินคืนให้ 1% ของกองทุนของคุณ และเมื่อคุณออมจนครบกำหนดแล้ว 1% จะยังคงให้คุณไปเรื่อยๆ จนตลอดชีวิต แต่เมื่อวันที่คุณจ่ายครบกำหนดในปีถัดไปนะครับ เขาจะมีเงินพิเศษเป็นเงินปันผลให้ 1 ครั้ง ถ้าท่านผู้บริหารหรือว่าเจ้าของกิจการท่านใดนะครับ มีความสนใจในแผนมรดกตัวนี้นะครับ ก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ